สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์ศิลปะ ผ่านเรื่องราวของศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับประติมากรรมชิ้นหนึ่ง ที่คุณอาจเคยเห็นรูปผ่านตามาบ้าง ใช่ครับ เจ้าถั่ว ยักษ์สีเงินที่ตั้งตระหง่านอยู่ในเมืองชิคาโก หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ CloudGate หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็แค่ประติมากรรมรูปร่างแปลกตาที่ไว้ถ่ายรูป แต่คุณเชื่อไหมครับว่า เบื้องหลังความเงาวับ และรูปร่างโค้งมนนี้ มีเรื่องราวที่ซับซ้อน ซ่อนเร้น และเต็มไปด้วยความขัดแย้งชนิดที่ว่า คุณต้องอ้าปากค้าง มันคือการเผชิญหน้ากันระหว่างความจริง และการลวงตา ที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวของเราเริ่มต้นจากศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ครับ เขาคือ AnishKapoor ประติมากรชื่อก้องโลกชาวอังกฤษอินเดีย ที่มีผลงานโดดเด่นด้านการสร้างสรรค์ประติมากรรมขนาดใหญ่ และใช้แสงเงาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงาน AnishKapoor มีความเชื่อในเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัตถุ และการสะท้อนความเป็นจริงที่บิดเบี้ยว ซึ่งความเชื่อนี้เองที่ได้นำพาเขาไปสู่การสร้างผลงานชิ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งในชีวิต ในปี 2004 โครงการ CloudGate ได้เริ่มต้นขึ้นในสวนสาธารณะ Millennium Park Millennium Park ของเมืองชิคาโก ความตั้งใจแรกเริ่มของอ